ในส่วนของต่อไปนะคะ เป็นการส่งข้อความค่ะ ข้อความของอันนี้เนี่ยจะเป็นการรวม ถ้าเรามีการลิงก์กับตัว Facebook Chat ไว้นะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้าเดียวกันค่ะ ก็คือจะมาอยู่ในเมนู Messaging นี้นะคะ ก็คือไม่ว่าใครจะส่ง Message แบบกดเบอร์ธรรมดา หรือว่าส่ง Facebook Chat เข้ามา ก็จะมารวมกัน แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเป็น Message อยู่ที่หน้าเดียวกันค่ะ อันนี้มันดีมากเลยสำหรับการที่เราจะคุยกับใครอย่างนี้ กดเข้าไป เราก็สามารถพิมพ์หากันได้เลยนะคะ ทันที อันนี้คือเป็นคนจากใน Facebook Chat นะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็คือเป็นส่วนของ Me Me ก็คือเรา ก็คืออันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของเรา มีการอัปเดต Facebook ก็จะมาขึ้นที่หน้าแรกเลย โดยอันนี้เราสามารถที่จะโพสต์ โพสต์ message ก็คือโพสต์ Facebook Timeline ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็โพสต์ Facebook หรือว่าโพสต์ไปที่ Windows Live Live ก็ได้นะคะ นอกจากโพสต์ โพสต์ a message แล้วเราก็ยังมีเมนู Check in นี่ก็จะเช็คอินขึ้น Facebook เหมือนกันค่ะ นี่สามารถที่จะกดเช็คอินได้ทันทีค่ะ หรือว่าอันนี้เป็น Chat Status Notification ก็จะลิงก์ข้อมูลมาจาก Facebook เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ What's new ก็จะเป็นสิ่ง อันนี้ก็เหมือน ไทม์ไลน์ของเราอะค่ะ ก็คือมีการอัปเดตอะไรขึ้นมา เราก็สามารถที่จะแบบกดดูได้ทันทีเลยนะคะ นี่ นอกจากกดดูได้ทันทีแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นมาดูคอมเมนต์ว่ามีใครคอมเมนต์อะไรบ้างทันทีเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นส่วนของ Me นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่า calendar กันก่อนนะคะ ปฏิทินเนี่ยก็จะเซตออกมาเป็นวัน ว่าวันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง ถ้าเลื่อนไปหน่อยก็จะเป็น agenda นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในในอนาคตบ้าง แล้วจะมี to do list ที่เราสามารถ add ได้ค่ะ ถ้าเราไม่ชอบเป็นแบบ day นะคะ เราก็สามารถดูเป็น calendar แบบทั้งเดือนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดือน จะเห็นได้ว่าการทำงานเครื่องเนี่ยเร็วนะคะ เร็ว เร็วจนน่าแปลกใจค่ะ ว่านี่คือ Windows หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอะไรอีกที่เป็นของ จะมีในส่วนของ Hotmail อ่ะ Hotmail ก็คือเป็นพวก อ่า อีเมลที่เข้ามานะคะ แต่อันนี้จะมีปัญหานิดนึงในส่วนของการอ่านภาษาไทย ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาเป็นภาษาเอเลี่ยนต่างดาวแบบนี้นะคะ อันนี้แต่ก็สามารถแก้ไขด้วยโปรแกรมที่คนไทยสร้างนะคะ ก็คือ Unalien แต่ถามว่าใช้งานยากไหมก็ต้องยอมรับตามตรงว่าก็ยัง ยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่กลับกลับกันนะคะกับการที่ใช้ Google Mail Google Mail นะคะ การแสดงผลภาษาไทยสมบูรณ์ค่ะ นี่นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยอุ้มมี Contact ที่เป็น Gmail ลิงก์กันสองอันก็จะเลยขึ้นเป็นลิงก์ Inbox แบบนี้นะคะ อีเมล แล้วก็ส่วนของ Music แล้วก็วิดีโอ นี่ค่ะ ก็ Music และวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Zune นะคะ ทุกอย่างจะรวมกันอยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็น Music วิดีโอ Podcast แล้วก็ Radio Marketplace นะคะ ทุกอย่างจะรวมกันอยู่ในหน้า Music and Video อันนี้ค่ะ History อันนี้คือเราฟังอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ New คือเรา add อะไรเข้ามาใหม่ ตอนนี้เนี่ยเราต้อง add ทุกอย่างเข้ามาโดยใช้โปรแกรม Zune นะคะ ที่อยู่ใน Microsoft แล้วก็มีเป็นโปรแกรมลิงก์ที่อยู่ใน Mac Macintosh ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจากเจ้า Lumia กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ พอกดเข้า Music มาให้มีให้เลือกเป็นนักร้อง เป็นอัลบั้ม แล้วก็เป็นเพลงค่ะ เดี๋ยวลอง Shuffle ดู นี่นะคะ เสียงเพลงก็จะ สามารถปรับ volume ได้นะคะ ดูได้จากด้านบนนี้ค่ะ อยู่ที่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบห้า ก็คงเป็นปกตินะคะ ที่เราสามารถกดเข้าออกมาแล้วก็ ฟังเพลงไปด้วยในตัวนะคะ เพลงนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของ วิดีโอ วิดีโอไม่แน่ใจว่า อ่า อันนี้มีวิดีโออยู่อันนึงนะคะ ก็สามารถที่จะกดดูได้เลย นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเป็นวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องของตัวนี้ เดี๋ยวจะลงให้ดูกันนะคะ สำหรับความละเอียดค่ะ ข้อดีของความเป็น Windows Phone ค่ะ คือ มันสามารถที่จะฟังวิทยุได้ด้วย แต่ว่าต้องเสียบหูฟังนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะลิงก์มาจากพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถลิงก์มาฟังกันได้ค่ะ เดี๋ยวแอปพลิเคชันอุ้มจะแนะนำใน part หลังนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะพาไปดูในส่วนของ Marketplace ค่ะ ที่เป็นของ Windows หลายคนจะรู้สึกว่าโอ้ยแอปน้อยแน่เลยอ่ะ ยังไม่ค่อยมีแอปอะไร ก็จริงๆแอปก็ยังไม่เยอะเท่าฝั่ง Android กับ iOS แน่นอนนะคะ แต่ถามว่ามันน้อยมากไหม มันก็ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ก็จะมีการแบ่ง category ออกมาในส่วนต่างๆ Nokia Collection ส่วนนี้ก็จะเป็นแอปที่ Nokia ทำให้กับผู้ใช้งานนะคะ ก็จะมีแอปฟรีหลายๆตัว แล้วก็จะมี อ้าว SimSimi มาแล้ว อันนี้คือเพิ่งมาสดๆนะคะ เวลาเราจะ install ก็สามารถที่จะกด install ได้ทันทีในส่วนของแอปฟรีนะคะ หลังจากดาวน์โหลด รอโหลด โหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้าเมนูค่ะ เรากลับไปที่ Marketplace นะคะ ค่ะ ก็จะมี Top ในส่วนของเกม นี่ค่ะ ก็จะมีเกมต่างๆนะคะ ที่เป็นส่วนของ Xbox Live ซึ่งตัวนี้เนี่ย สำหรับแอปทุกตัวเนี่ย สามารถโหลดแบบจริงๆ ถ้ายังไม่ได้โหลดไป มันจะมีคำว่า try try นะคะ แล้วก็ buy ขึ้นมา ก็คือสามารถที่จะ try ได้ค่ะ สามารถที่จะดูรีวิวได้ อ่านรีวิว แล้วก็ดู screenshot ได้นะคะ กดดู screenshot ได้ค่ะ ก็หน้าตาดีนะคะ สำหรับ ในส่วนของ Marketplace ก็ชอบเข้ามาหาอะไรใหม่ๆ ดูอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยมาแนะนำแอปกันดีกว่านะคะ ในช่วงหลังค่ะ
ที่เข้ามาฉันแค่ขอใครสักคน